สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง ทำไม แมวถึงชอบนอนกับเจ้าของค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยระหว่างวันน่ะเจ้าแมวไม่สนใจเราเลยทั้งๆที่เราพยายามดีด้วยเท่าไหร่ก็ไม่สนใจ แต่อยู่ดีๆตอนกลางคืนกลับมานอนกับเราซะงั้น หรือบางตัวเนี่ยติดเจ้าของตั้งแต่เช้าจรดเย็นจนนอนเลยก็มีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเหตุผลคร่าวๆนะคะ ว่าทำไมแมวถึงตัดสินใจนอนกับเจ้าของค่ะ อย่างแรกนะคะ แมวต้องการความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่าแมวนะคะมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างระแวดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ มักจะตอบสนองอย่างเร็วต่อพวกเสียงกลิ่น หรือสิ่งต่างๆที่วิ่งไปวิ่งมาค่ะ แล้วระหว่างที่เขานอนนะคะ ถือเป็นช่วงที่เขามีความอ่อนแอมากที่สุดไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลยค่ะ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะนอนกับมนุษย์ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ รู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้น ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะเลี้ยงน้องแมวอยู่แล้วน้องแมวเนี่ยตัดสินใจที่จะมานอนกับเพื่อนๆ แสดงว่าเขาเนี่ยมีความไว้วางใจต่อตัวเพื่อนๆมากเลยทีเดียวค่ะ ถึงตัดสินใจมานอนด้วยค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่สองนะคะ แมวต้องการความอบอุ่นค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิของร่างกายแมวนะคะ จะอยู่ที่ราวๆ 39 องศาขึ้นไปค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะ เจ้าแมวเนี่ยชอบไปนอนในที่ที่แดดส่องถึง หรือแดดส่องผ่านค่ะ รวมทั้งชอบนอนในกล่องแคบๆนะคะ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับตัวเองค่ะ ดังนั้นเจ้าแมวนะคะก็มักที่จะเลือกมานอนกับมนุษย์ค่ะ เพราะว่าตัวเรานะคะก็จะแผ่รังสีความร้อนค่ะทำให้เจ้าแมวเนี่ยอบอุ่นขึ้นค่ะ สวัสดีจ้า อย่างที่3นะคะ แมวต้องการสร้างอาณาเขตค่ะ โดยนะคะที่ลำตัวของแมวเนี่ยเขาจะมีกลิ่นติดอยู่ทั่วไปทั่วลำตัวเลยค่ะ การที่เขามานอนกับเราเนี่ยเขาก็จะเอากลิ่นเขานะคะ มาติดอยู่ที่ตัวเราค่ะ เป็นเสมือนการสร้างอาณาเขตหรือว่าเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ แสดงว่าเขาเนี่ยรักแล้วก็ห่วงเรามากๆเลยนะคะ ให้ค่าตัวน้องซะหน่อยนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ การที่แมวมานอนกับเราเนี่ยก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ค่ะ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเขาก็รักเรานั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรยากเลย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะคะ เจ้าแมวเนี่ยเขานอนรวมกันหลายๆตัวใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวนึงซบกันไปซบกันมานอนทับกันไปทับกันมาค่ะ การที่เขาเนี่ยเลือกมานอนกับเรานะคะ แอบอิงบนตัวเรา หรือว่าใช้เราเสมือนเป็นหมอนเนี่ย ก็แสดงว่าเขาถูกใจเรามากๆนั่นเองค่ะ หรือในขณะเดียวกันหากว่าบ้านเรามีแมวหลายตัวใช่ไหมคะ เขาเลือกที่จะมานอนซบเรามากกว่าที่จะไปซบกับแมวตัวอื่นเนี่ย ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาถูกใจเรามากกว่าแมวตัวอื่นที่อยู่ร่วมบ้านนั่นเองค่ะ ค่ะมือ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมฟีดไดค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปลองซื้อให้น้องแมวทานดูก็ได้นะคะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะฟีดไดเนี่ยก็จะเหมือนแค่เป็นเนื้อนำมาอบแห้งเฉยๆค่ะมือลูก ขอมือหน่อยค่ะ นำมาอบแห้งเฉยๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีโปรตีนค่อนข้างสูงมีไขมันต่ำค่ะ แล้วก็ดีกว่าขนมพวกเค็มๆนะคะหรือว่าถ้าน้องแมวเบื่อเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอาอกไก่ไปต้มก็ได้ค่ะน้องแมวส่วนมากก็ชอบกินอยู่แล้ว มือ เรามามือ ไขหน้าเนี่ยเรามามือ
มือลูกลูกสาวมือ มือ ลงมามือ มือ มือ ลงมามือลูกมือ
ขายหน้านิดหน่อยนะคะเพื่อนๆป้าเป้ายืน ยืน ยืนมือ มือก็ได้ลูก ไป ก็สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะจริงๆก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากเพื่อนๆคิดว่ามีสาเหตุอะไรอีกที่เพื่อนๆคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้แมวมานอนกับเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะหมดแล้วลูก สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เอาตัวไหนบ๊ายบายตัวไหนมาบ๊ายบายหน่อย โอ้อยากบ๊ายบายมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ